เคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย ทรูมูฟ จำนวน ห้า ตัวด้วยกันเลยนะครับ วันนี้โอเคครับแนะนำก่อนสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิมศูนย์บาทนั่นเอง เพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
โอเคครับ ตัวแรกนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจัน แปดสองหนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เก้าดอกจันสองสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้ขออภัยครับ ดอกจัน สองสามสี่เหลี่ยมนะครับผมรหัสเน็ตนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผม ก็ไม่เสียค่าบริการนะครับ ก็ลองไปสมัครสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคเราไปดูตัวที่สองเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่สองนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจัน ห้าสามเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หกเจ็ดสี่ดอกจันสองสามสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผมไม่เสียค่าบริการเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่สามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจัน ศูนย์หกสามห้า สองสี่สามสี่ เก้าแปดดอกจันสองสามสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่เลยนะครับโอเคครับตัวที่สี่นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจัน สี่เจ็ดสาม หกศูนย์สาม เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งดอกจัน สองสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผมไม่เสียค่าบริการเหมือนกันนะครับผมก็ไปสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตัวที่ห้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจัน สองศูนย์แปด หนึ่งหกเก้า หกแปดสี่เก้าดอกจันสองสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคครับก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับเน็ตที่ผมเอามาแจกในวันนี้นะครับผมหวังว่านะครับผมคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ